สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินผังเมืองสีม่วง แปลงสี่เหลี่ยม ห้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบสี่จุดสอง ตารางวา ที่ตั้ง ซอยทองนพคุณ สอง ถนนแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ขนาดที่ดิน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบสี่จุดสอง ตารางวา รายละเอียด ที่ดินแปลงสวย มีถนนสาธารณะผ่านทั้งหมด สาม เส้น เหมาะแก่การทำโรงงานอุตสาหกรรมและโกดังเก็บสินค้า ผังเมืองสีม่วง อหนึ่ง ทำเลดีย่านโรงงานอุตสาหกรรม บริษัทมาลาพลาส จำกัด บริษัทไทยเมทัลอลูมิเนียม สถานที่ใกล้เคียง บี ที เอส ศรีนครินทร์ นิคมอุตสาหกรรมบางปู ตลาดแพรกษา Robinson Life สมุทรปราการ นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณโจ ศูนย์ หก สาม หก หนึ่ง หก สี่ เก้า หก หนึ่ง หรือแอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor.